สวัสดีครับ วันนี้เจอกันเหมือนเดิมครับ กับผมจุ๊บสหมิตรออโต้คาร์ครับผม คลิปนี้นะครับไม่ได้พามารีวิวรถ แต่จะมาบอกว่ารถคันนี้ขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม คันนี้ก็จะเป็น Toyota Revo Z Edition นะครับผม คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา
เอาช่าง
รถปี 2022
ทำลาย เอาไปวางทำไมอ่ะ
ปิดขายแล้ว
ขายยังไงรถยังไม่ได้ลงเพจเลย
ขายแล้วลุง คันนี้ขายแล้ว
อะไรรถเพิ่งมาเมื่อวานก่อน
ใช่ก็ รถล้างเสร็จเอาออกไปจอดลูกค้าผ่านมาพอดี เขาก็เลยแวะดูแล้วก็
อ้าว
ขายเลย
รถวิ่งกี่โลคันเนี้ย
8,000
8,000 รถกี่ปีละ
8,000 รถปีเดียว
โอ้ขายเลยมาถึงขายเลย
ใช่
ราคาเท่าไหร่ครับคันเนี้ย
499 ใช่ราคา 499,000
499 ลูกค้าดาวเท่าไหร่ครับ
ฟรีดาวได้เลยแบบเนี้ย แบบนี้คือฟรีดาวได้
แล้วคันนี้ก็ฟรีดาวไหม
ฟรีดาว
หรอฟรีดาวได้อะไรบ้าง
ใช่ฟรีดาวได้ประกันประเภทหนึ่งด้วยแถมให้ด้วย
ค่าน้ำมันได้ไหมที่โปรโมทกันไว้ได้ไหม
ค่าน้ำมันให้ค่าน้ำมันให้
ก็คือลูกค้ามาไม่ต้องจ่ายเงินอะไรเลย
ไม่ต้องใช้เงินเลย
ได้รับเงินค่าน้ำมันกลับบ้าน
ใช่ใช่
5,000 บาท
ใช่
โอเค
แต่คันนี้ลูกค้าเขาดาว
อ๋อเหรอ
ใช่คันนี้เขาดาว50,000
โอเค50,000ก็ได้เหมือนเดิมปกติทุกอย่าง
ได้ เหมือนกันเหมือนกันเลย
โอเค
ระหว่างดาวกับไม่ดาวเนี่ยเหมือนกันเลย
โอเครถสวยขนาดไหนคันเนี้ย วิ่งเท่าไหร่แล้ว
สวยมากคันนี้เลขไม่น้อย ไม่มีที่เฮติอ่ะ
เหรอ
ใหม่กว่านี้ก็รถใหม่
ไหนลองพาดูหน่อยโม้หรือเปล่า
อ่ะได้เดี๋ยวเราลองขยับเข้ามาดูกันครับผมนี่ดูรอบคันกันเลย ใหม่จริงๆคันนี้ ดูภายในไหม ดูภายในไหมลุง
เปิดเลย
มา นี่เป็นไงอ่ะดูเลขไมล์ก่อนเลย 8,577 โล ภายในใหม่มาก นี่ให้ลุงดูเลย ใหม่จริงๆคันนี้ เป็นไงลุง
ก็จะมีมาอีกไหมแบบเนี้ย
มี
มีมาเรื่อยๆโอ้
แน่นอน มีแน่ๆ
งั้นลูกค้าที่สนใจอยู่เล็งไว้ ก็ ไม่ต้องเสียใจครับเดี๋ยวมีมาเรื่อยๆ
อาทิตย์หน้าเนี่ยมีแน่นอนสีขาวเหมือนกัน
ตัวนี้เลย
ตัวนี้เลย
โอเค
เหมือนกันเลย
คันนั้นคงจะได้ทันลงเพจนะ
ได้
คันนี้ยังไม่ทันได้ลงเพจเลย
เดี๋ยวให้ลงก่อนเลย
ขายแล้วอะไรอ่ะยังไม่ทันสนุกเลย
แต่ไวมากลุงคันนี้ไวมากจริงๆ คนขายยังตกใจเลย
รถใหม่จริงๆครับรถใหม่จริงๆ เอ๊ะแล้วก่อนออกนี่
ปะ
เราเปลี่ยนอะไรให้ลูกค้าบ้าง
เปลี่ยนอะไรเหรอลุงเช็คหมดเลยอะทุกอย่างน้ำมันคงน้ำมันเครื่องระบบไฟระบบแอร์จัดการให้เรียบร้อยเลยลุง
ไม่ขนาดนี้ต้องเช็คระบบแอร์ด้วยหรอ
มันก็ต้องเช็คอะ
เพื่อความสบายใจลูกค้าใช่ไหม
ใช่ สบายใจเราด้วย
น้ำมันเครื่องนี่เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว
เปลี่ยนเรียบร้อยคันนี้เปลี่ยนเรียบร้อย
โอเค ลูกค้าได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน
ใช่
ใส่ป้ายแดงไปได้เลยใช่ไหม ดูไม่ออกหรอกใช่ไหม
ไม่มีใครดูออกหรอกถ้าใส่ป้ายแดงอะ
แต่ป้ายแดงตำรวจจะจับเอานะ
จับสิแต่ก็ลูกค้าเคลียร์เองนะไม่ช่วย ครับผมตอนนี้ก็เป็นพี่เจ้าของรถ
ครับ
มาแล้วนะครับพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อแชมป์ครับ
อ๋อชื่อแชมป์อยู่ที่ไหนครับพี่
อยู่ในเมืองครับ
อ๋ออยู่ในเมืองเพชรบูรณ์
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างครับพี่รถคันนี้
ก็ดูมาตั้งแต่บึงสัมพันธ์นะครับก็
ครับ
ดูมาเรื่อยก็เจอคันนี้สภาพ
<laughs> ครับ
รถไม่ถึงปีก็ไม่น้อย
ครับผมรถสวยครับพี่
สวยเลยครับแล้วก็ออกรถง่ายมากเลย
ถูกใจครับ
ไวมาก
<laughs> ออกง่ายด้วยอันนี้ฟังจากปาก
ออกง่าย
เจ้าของรถเลยนะครับผม
ออกไวนะครับก็รถสภาพดี
ครับผมอันนี้ก็ยังไงก็ขอบคุณมากครับพี่แล้วก็เดี๋ยวผมมีค่าน้ำมัน
ครับ ครับ
ให้ด้วย
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นค่าน้ำมันนะครับ 5,000 บาทครับ
โอ้ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
โหดีมากเลยครับ